มาอัปเดตรัสเซียกันหน่อยค่ะ หลังจากที่ไบเดนนะคะผ่านงบก้อนโตไปช่วยยูเครนต่อค่ะ ก็ทางด้านของรัสเซียเองก็ยืนยันแล้วนะคะว่าไม่ได้มีผลหน้างานแต่อย่างใดค่ะ จะเป็นการจ้างงานในสหรัฐสร้างรายได้ให้กับสหรัฐมากกว่านะคะ เพราะว่ารายได้ของงบก้อนโตก้อนนี้ค่ะ มากถึง 2 ใน 3 รายได้ของสหรัฐที่เศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาลงในเวลานี้เลยนะคะ ก็เป็นการช่วยเศรษฐกิจที่บ้านมากกว่าที่จะไปช่วยยูเครนนะคะ จีนเองก็ค้าขาย EV ค่ะ ส่งไปทั่วโลกนะคะ เป็นรายได้หลักของประเทศค่ะ ส่วนสหรัฐก็รายได้หลักของเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เปรียบเทียบกันเอาเองนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะทีนี้กลับมาค่ะ พองบผ่านนะคะไบเดนก็จะรีบส่งไปให้ทางด้านของยูเครนหน้างานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้างานรัสเซียเนี่ยก็ได้เค้กไปอีกหลายชิ้นค่ะ แล้วก็มีรายงานข่าวออกมาด้วยช่วงเวลาที่ตามหลังรัสเซียเนี่ยนะคะสำหรับหน้างานยูเครนเนี่ยก็เลยต้องมีการใช้เครื่องมือนะคะที่มีความยาวมากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นอันรู้กันนะคะว่าอะไรค่ะ ส่วนรัสเซียเองค่ะ ก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือเหมือนกันนะคะ ก็จะมีการเตรียมประจำการในปีนี้นะคะสเปคเนี่ยมากกว่ารุ่นเก่าอ้างคำพูดของเซอร์เกย์ชอยกูนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเนี่ยยืนยันทางด้านของยูเครนเนี่ยเสียหน้างานไปถึงครึ่งล้านนายแล้วนะคะนั่นก็คือ 500,000 นายค่ะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆนะคะที่ถูกเรียกเข้าไปเนี่ยค่ะก็เริ่มไม่ปลื้มแล้วนะคะแล้วก็เริ่มไม่อยากไปแล้วก็ไม่อยากเห็นด้วยไม่มีใครอยากไปอยู่หน้างานนะคะ ก็ อารมณ์เดียวกับชาวสหรัฐในเวลานี้ค่ะที่ผลโพลออกมานะคะเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับไบเดนเลยค่ะที่เอาเงินไปช่วยคนอื่นก่อนมากกว่าชาวสหรัฐในประเทศของตัวเองปูตินเนี่ยคือปลายเหตุแล้วค่ะเขาเองก็ปกป้องรั้วบ้านของตัวเองนะคะแต่ว่าคนที่สร้างงานแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยคือสหรัฐนะคะก็คิดว่าตรงนี้ทุกคนคงจะทราบดีละค่ะปูตินเนี่ยเขาอยู่ปลายน้ำแล้วนะคะแต่ว่าต้นน้ำเนี่ยคือสหรัฐกับรายได้มหาศาลของเขานั่นเองละค่ะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของรัสเซียนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนตัวไปเมื่อวานนี้ค่ะก็เห็นข่าวบอกว่าเขาเองก็ไม่ได้โปร่งใสโปร่งแสงมาหลายปีแล้วนะคะแต่ทำไมข่าวถึงเพิ่งออกมาในช่วงที่มีการส่งงบไปช่วยยูเครนในครั้งนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าคนนี้เขาก็เป็นคนสนิทของเซอร์เกย์ชอยกูนะคะซึ่งเป็นมือขวาของปูตินไปเดินป่าด้วยกันนะคะในทุกๆปีเลยช่วงวันเกิดของปูตินในช่วงก่อนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซอร์เกย์เองก็เป็นคนที่ปูตินไว้วางใจนะคะถ้าเชื่อใจคนนี้ไม่ได้ก็คนอื่นก็ลำบากแล้วค่ะแต่ว่ารัฐมนตรีช่วยเนี่ยเป็นอีกก็เป็นมือขวาอีกทีหนึ่งของเซอร์เกย์ชอยกูนะคะก็ต้องรอดูกันต่อค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ก็น่าสงสัยอะค่ะว่าทำไมโรงกลั่นรัสเซียนะคะถึงสามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดถึงแม้ว่าเซเลนสกี้เนี่ยจะได้งบก้อนโตจากไบเดนในการช่วยเหลือแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังไม่วายที่จะไปวอลแวร์กับโรงกลั่นนะคะ เพราะว่าไบเดนเองก็ขอร้องว่าไม่ให้ทำสิ่งนี้นะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้รัสเซียได้กำไรจากน้ำมัน น้ำมันก็จะยิ่งแพง และสุดท้ายมันก็จะย้อนไปที่เงินเฟ้อของสหรัฐในการเลือกตั้งของไบเดนนั่นเองล่ะค่ะ ส่วนกรณีงบของไต้หวันที่ติ่งพ่วงรวมไปกับงบก้อนโตนี้นะคะ ที่มีตะวันออกกลาง แล้วก็มียูเครนนะคะ แล้วก็มีไต้หวันเนี่ย จีนเองก็บอกว่า เซมิคอนดักเตอร์ชิปต่างๆที่อยู่ที่ไต้หวันเนี่ยนะคะ ถ้าคลื่นลมสงบนะคะสหรัฐก็สามารถจะสร้างรายได้จากไต้หวันได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจีนเองก็เตือนเอาไว้ค่ะว่าอย่าทุบหม้อข้าวตัวเองจะดีกว่าละค่ะ